สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา กรณีที่โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี หรือระบบปฏิบัติการ Windows เครื่องของใคร พิมพ์วันเดือนปีในโปรแกรม Excel ไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้ยังไงมาดูตัวอย่างครับ คือปกติเราจะพิมพ์วันเดือนปีเนี่ย เราจะต้องพิมพ์วันที่ก่อนแล้วเดือนตามด้วยปีนะครับ เช่นในตัวอย่างที่ผมยกไว้สี่ตัวอย่างนี้มาดูกันครับ ผมจะพิมพ์วันที่ห้าทับแปดทับสองศูนย์สองสามหมายความว่าผมจะพิมพ์ห้าสิงหาคมสองศูนย์สองสามแบบนี้นะครับ ก็พิมพ์ห้า slash แปด slash สองศูนย์สองสามแล้ว enter ครับ ถ้า enter เป็นแบบนี้แล้วข้อมูลชิดขวาแสดงว่าถูกครับ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในรูปแบบของ Date ครับ อ่า อยู่ในรูปแบบของ Date นะครับ อันนี้เรามาดูวันที่หนึ่ง หนึ่งทับสิบสองทับสองศูนย์สองสาม อืม ถ้าชิดขวาแสดงว่าถูกต้องครับ มาดูสิบสามพฤษภาคมครับ สิบสามทับห้าทับสองศูนย์สองสาม enter อ้าว ทำไมไม่ชิดขวา แต่กลับชิดซ้าย เอามาดูยี่สิบมีนาคมครับ ยี่สิบมีนาคมก็คือ ยี่สิบทับสามทับสองศูนย์สองสาม enter อ้าว ชิดซ้ายอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นหลายท่านบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เนี่ย ไม่ได้พิมพ์อยู่ในรูปแบบของวันเดือนปีที่เราเข้าใจ เราต้องการพิมพ์วันที่ห้าเดือนแปด นะครับ เหมือนกับที่เราต้องการพิมพ์วันที่สิบสามเดือนห้า แต่ทำไมสองตัวนี้ถึงอยู่ในลักษณะของ Date ได้ มาดูกันครับ คลิกขวาครับ เลือก format cell จากนั้นเราลองเลือกรูปแบบที่เป็นเดือนเต็มๆก่อนครับ ตรงนี้ครับ อ่า นี่ นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นเมษแปด สองศูนย์สองสาม ตอบโอเคดูครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าเลขห้าที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ไม่ใช่วันที่ห้า แต่เป็นเดือนห้าหรือเดือนพฤษภาคม เลขแปดไม่ใช่เดือนสิงหาแต่เป็นวันที่แปด มาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งครับ ที่เราพิมพ์วันที่หนึ่งเข้าไปนะครับ ตอบโอเค นะครับ จะกลายเป็นเดือนมกราคมวันที่สิบสองแทน ทีนี้ เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง เพราะปกติแล้วเราต้องการพิมพ์ไทย นะครับ ลักษณะรูปแบบไทยก็คือวันที่ก่อนแล้วเดือนแล้วปี เราจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้อย่างไร มาดูวิธีแก้ครับ ให้เราคลิกนะครับไปที่ตัวเปลี่ยนไทยอังกฤษตรงนี้ครับ แล้วเลือก language preference ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่า country of origin ตัวนี้มันเป็น United States เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นไทยครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นไทยแลนด์ก่อนนะครับ พอเป็นไทยเสร็จเรียบร้อย เราเลือก additional date time ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก change date time ตัวนี้เช่นกัน เห็นไหมครับ เป็น English United States ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นไทยครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ ไทย ไทยแลนด์ อีกที่หนึ่งครับที่สุดท้ายคือ administrative ตัวนี้ครับ เห็นไหมเป็น English United United States เช่นกัน ก็เปลี่ยนครับ ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นไทยเช่นกันครับ อ่า เรียกเปลี่ยนไทย พอเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เมื่อเรากดโอเคนะครับ ระบบจะต้องทำการรีสตาร์ทหนึ่งครั้ง หากเราไม่รีสตาร์ท ไอ้ข้อมูลที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ยังไม่มีผลนะครับ จะมีผลต่อเมื่อเราทำการรีสตาร์ทเท่านั้น เพราะฉะนั้น ลองทำดูนะครับ เมื่อรีสตาร์ทขึ้นมาแล้วลองพิมพ์วันที่ตามที่เราต้องการดู หากทำได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเรารู้วิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้ว จากนี้ไปเราก็สามารถให้คำแนะนำช่วยเหลือเพื่อนๆได้ นะครับ ลองฝึกกันดูครับ สวัสดีครับ